สวัสดีโซเชียลแคม ไม่มีอะไรมาก แค่อยากรู้ว่าคุณใช้ภาษาไทยเก่งแค่ไหน หมาหันมาหาหมูเห็นหูหมา หูหมาหนาหูหมี หมีเห็นหมู เห็นหมูหันหูหนีหมีหันดู หมาหาเห็นหมูหันหูดี หาหมีเห็นเหม็นหูหมีหูเหม็น หาหมีหายหมาเห็นเหม็นหูหมี หมาหนีหายหมายหมู หูหันลี หมายหาหมูหมาหนีหมีหายตัว <laughs> ที่จังหวัดระนองระยองยะลาได้มียักษ์ <laughs> ใหญ่และยักษ์เล็กและยักษ์เล็กและยักษ์ใหญ่ จะกินข้าวผัดฟัก แต่ ฟักผัดเป็นของยักษ์ใหญ่ จังหวัดระนองระยองยะลาจึงได้แต่หวั่นวิตกว่ายักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กจะเข้ามาทำร้าย จึงส่งทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก พบปูนโบกตึกที่ทหารถือปืนแบกมานั้น อาเฮียหลีพาอาหลีเฮียไปดูผี และยานัดหมอผีแก้ฝีแก้เห็ด ยานัดหมอชิดแก้เห็ดแก้ฝี จึงกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน กินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน จึงพาบริษัทกำจัด จำกัดจำกัดมหาชน ให้มากำจัด โดยวิธีที่จะทำก็คือชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ เพื่อเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด จึงบอกให้พ่อแม่ ให้พี่ซึ่งเป็นน้องของคุณย่า ให้พาปู่ที่เป็นทวดของคุณลุง ลูกแม่ยายของอาที่จังหวัดระนองระยองระยามาช่วยด่วน จบแล้วนะคะสำหรับภาษาไทยที่ เก่งแค่ไหนขอบคุณพัดลม อะไรวะฮาฮาคารูค่ะ ร้อนที่กูเย็นที่มึงนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับบ้านและที่ดินในโครงการไร้ชีวิตไร้จิตใจ เพราะเรารู้คุณกินและอยู่เยี่ยงหมา เยี่ยงหมา เช่นเราค่ะ ขอบคุณไปด้วยกันนะคะ กับยาฆ่าหญ้าตาคุณปู่มีชู้กับโคโยตีนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ เมื่อมีอาการจุกเสียดแน่นเฟ้อ นึกถึงยาธาตุเจ้าอาวาสที่คาดผมนะคะ ขอบคุณไอศครีมวอนค่ะ วอนโดนตีน ถ้ากินแล้วไม่จ่ายนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ กับสายการบินคาที่แปซิฟิกแอร์ไลน์ค่ะ ถึงจะถึงที่หมายสาย แต่ก็ตายพร้อมกันค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ กับผลิตภัณฑ์ปรุงอาหารตา สามแม่ครัวหัวป่าไข่เจียวธรรมดา หมายังไม่แดกค่ะ ขอบคุณไปด้วยนะคะ กับยาประดงตาพระสงฆ์ทรงม้า เต๋อ เต๋ออะไรวะ เต๋อนะคะอ่ะเต๋อก็ได้ครับ ขอบคุณกับโรงนะคะ โรงนพพร โรงจำนำนะคะ สัมผัสใหม่แห่งการนอนหลับแล้วตื่น คือยินดีคืนเงินค่ะ รวมไปถึงนะคะ ขอบคุณกับผ้าสะอาดขาวเหมือนใหม่ใช้ผงซักฟอกตา ลูกกอกปอกไข่นกกระทาค่ะ รวมไปถึงนะคะ ขอบคุณเรื่องครัวตาหัวม้าลายนะคะ ใครไม่ใช้ตายโหงนะคะทำไมมันต้องนะคะด้วยวะ รวมไปถึงคุณขอบคุณด้วยนะคะ กับเกสต์เฮาส์ยายนุ้ยเตียงก็แข็ง แต่แพงชิบหายขอบคุณกับหมู่บ้านสบายแลนด์เพิ่มความสุขเริ่มที่บ้านความรำคาญเริ่มที่มึงนะคะขอบคุณนะคะกับถุงเท้านักเรียนขาสั้นนะคะ อะไรวะ ถุงเท้าที่ทุกคนใส่กันเพราะว่าคันตีนค่ะ รวมไปถึงนะคะ ขอบคุณปุ๋ยตาวินัยไกรบุตร โฆษณาให้เพราะอยากได้เป็นผัวนะคะ และสุดท้ายนี้ค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ กับกระเบื้องสังกะสีตาลูกชะนี วิ่งหนีหมีแพนด้าค่ะ ขอบคุณค่ะ กูจะได้ไหมเนี่ย500 บาท โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ